คุ้มแล้วมันบ่ได้อยู่เนี่ย
<laughs>
นี่แหละเพียง
ไล่ ไล่ ไล่ออกมากันอยู่บ่มื้อนี่
มันอยู่นั่นล่ะปลาบึกน่ะ
ยังไหวไล่แล้วครับ บัดสุดท้ายมันมาค่อยไล่เอานำกัน แหมันค้างแหมไหน
ดีแล้ว ดีแล้ว
มันมีหม่องส้นบ่วะ
อีหยัง
มันบาดเด็กกับข้างได้สะพาน
เพิ่นก็ว่ามันบ่ล่มได้ล่ะ บ่แม่นบ่พ่อใหญ่กบ
มันก็บอกปลาบึกน่ะ มันได้จักคนแล้ว มันมีห้าตัวน่ะ
ปลาน้อย ปลาทันใหญ่ ตะเพียนรุ่นนี้
ไปตึมๆ แล้ว
ก็ยังว่าเพิ่นบ่รับประกันปลาให้ ยังว่าเพิ่นรับประกันแต่กุ้ง
ฟังเงี้ยเลย
ดึงไว้นะ พี่ ดึงไว้
อย่าไปจี้
เอามาถังสิตักน้ำให้
เอาถังไปพ่อใส่น้ำ ใส่กุ้งไว้เลย
กุ้งอยู่นั่นล่ะ
เออ นั่นล่ะ
กำไว้ มันสิเด่นลงน้ำ
เอามาเอาใส่ในนี้
โอ้ มันเข้าฝั่งแล้วบ่กุ้งน่ะ
กุ้งจ่อยจังได๋พ่อ กุ้งบ่ได้จ่อย มันตัวน้อยซื่อ
ๆ มันมาจากกลางแปดสิบเกี่ยวแล้วก็คือ
แต่ว่าคนถ่ายบ่จ่อยดอก
บ่ แต่อ่อนซ้อนเด้
ไอ้ไงสำลี
โอ้ เคยดึงมันเด้อ สิตกนะ
กุ้งจ่อยก็กินรสจ้า ดีก็ไปบวชอยู่
เออ เอาคือสิกแล้วเถอะเหรอฮะ เอ้า มันขวมทั้งพ่อทั้งคุณบ่ ไปคือหว่านแฮงแท้ แหเสื่องกันก็เลยสิเป็นแห
โบกกันแม่เว้ย อาบน้ำ
ได้แล้วหนึ่งแต้ม พ่อใหญ่กบน่ะ
นั่น ไฟจุดจวดโดนพุ่นน่ะ นี่ไง
เห็นบ่
ใส่เป็นยางรถ
ไปเล่นน้ำหมู่ไป
เออ เออ
ลอยอาบเลย
ปลาขาวคุยล่ำ
มีฮอดปลาขาวคุยล่ำ แหมมันต้องแหโป่งแกงแล้วนี่
โอ้ย ปลานั่น ปลานวลจันทร์
หาตั๋วหมู่ไปซั่นล่ะ พ่อใหญ่กบก็ได้
รายงานตัวนะลูก
มันเลิกอยู่บ่ เอา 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 มึงพ่อเจ้าเฮ็ดเป็นตัวทีแสดง
บ่มีหนองใหญ่ๆ ปลาแข็งๆ
วานบัดนี้ปลดอยู่เป็นเดือน
แต่ย้อนมันบ่ถืกปลาเนาะ มันมีใหม่
มันบ่ทันได้เบิด
เอ๊ะ ได้กุ้งอีกแล้ว
นั่น พ่อใหญ่กบได้อีกแล้วตัวหนึ่ง ตัวนี้ใหญ่อยู่เด้อ นั่น ตัวนี้ใหญ่อยู่จ้า บ่จ่อยดอก มันบ่ทันได้ใหญ่ซื่อๆ
พ่อใหญ่นนท์ก็ได้พุ้นน่ะ
สองตัว สองตัว ตัวนึงหลุดมือ มันอยู่น้ำหีนี่ไง
โอ้ มันนั่งหนีว่ะ
รุ่นนี้โล 260
แต่ก็มีแต่คนตัวมัก
โอ้ย อยู่นี่มัน 300 กว่าพุ้น
โอ้ แต่หินน้ำนอง
วันนี้ละเต็มเลยเนี่ย
ตีนขี้แห้งก็บ่ได้ย่านบาดตีน
เพิ่นจ้าได้แล้ว
ใช่ ใช่
กองเชียร์
ผัวเมียคู่นั่นจะไปเบิ่ง
โอ้ย ชวนนั่นเฮ็ดหยัง
กองเชียร์หัวหน้าใหญ่ได้โตหนึ่ง
สบาย
ระวังแหออกบ่ได้เด้อ น้ำจับแม่นะ เอาเพิ่นพกหัวกันบ่น้อยแหบาดนี้
ไล่กอง ไล่กอง
สิไล่ สิไล่มุดกุ้งกุ้งได้บาดเลย
โอ้ย มันเขา
น้ำจับอยู่นี่น่ะ มุดบ่รอดเลยน่ะ
มุดกำเอาเลย
เอาผู้ใดมาห่าง
บ่มีผู้ใดอยากได้ปลาแล้ว บ่มีผู้ใดอยากได้กุ้งบัด มีแต่ผู้อยากได้กุ้งบัด
ก็ได้กุ้งใหญ่
ตาคือได้ปลาตะเพียนไงวะ
เอา บ่มีปลานิลเนาะ
บ่
เราว่าบ่มีปลานิล
บ่มี
เมื่อมันก็เฮ็ดต้ม เฮ็ดปลาแดกเบิด
ทางล่างแม่งน้ำแม่ง
ปลาตะเพียนน่ะตายง่าย ปลานิลตัวนั้น
โพด
ว่าน่ะ เบิ่งแด่
ของไอ้วาลี
เบิ่งแด่พุ้นน่ะ อีพ่ออีแม่เอ้ย อื้อซ่าเลย อื้อซ่า
โอ้ ได้แม่อยู่หนึ่งเว้ย ของแม่นะแม่ให้ โอ้ย ปลาตะเพียน
อ๋อ พญาอ้วนได้แล้วตัวหนึ่งเหรอ
อุ้ย ตัวนั้นตัวใหญ่มาก
โอ้ โอ้ มุดดูได้ดูกันฮะ น้ำ โอ้ย นับยัง
เห็นว่าอีหัวเราไปเสีย
โอ้ย หินแม่คือหลายจังวะ
น้ำนองวะ
มันกาวมันลงไปอยากตำหัวกัน
ขาด
โอ้ย นี่บอก
กวนให้มันเข้ามาก่อน นี่แค่
<laughs>
โอ้ย มือแข็งแล้ว พ่อตา พ่อตา พ่อ
งาไผ่ เอิ้นงาไผ่ขัวแต่กันไว้งาไผ่นี่
พ่อน้ำเขาเนี่ย พ่อตาอยู่
ยัง ยัง
พ่อน้ำเขาเนี่ย
เอ้า มันยังอ้วนได้ตัวที่สอง
เอาขึ้นมาแท้
มุดเอา
มุดหมอในแห
ตัวนี้กล้ามใหญ่ละเด้อ
ในแหน่ะ
อันนั้นว่าเรามันน่ะ มันห่าง
เฮ็ดเอาได้ เฮ็ดจังได
เห็น
เฮ็ดจังได เฮ็ดจังได เฮ็ดจังได
นี่แห
นี่แหวะ
นี่แห นี่แห อยู่นี่มันเป็นหิน
มันมีสองตัวแล้วคุณเคยถูกเดี๋ยวมา
เดี๋ยวคนละครั้งมันก็เขาฟังดอก
เออ แหของ กูได้ตำรวจนะ กูได้ตำรวจ
สั้นสังหลังสิ
สังหลัง
โอ้ย น้ำเย็นโพดมุดโดนบ่ได้
หนาว
วางจอบแห ไล่มาผีนี่เด้อ เอาแต่ผู้เดียวนะ ตัวเด้อ
วันละสองโตแล้วมีแต่โตใหญ่
เฮาบ่ได้ดอก เฮาบ่มี
เออ
น้ำเย็นโพดมุดโดนบ่ได้เว้ย
แหเจ้าบ่อยู่นี่เว้ย
โอ้ย แหอยู่ไสสิเอาไว้นี่
แหเจ้าอยู่พุ่นนะแม่น่ะ
โอ้ย ก็บอกว่าบ่ได้เอาไว้แหน่ะ
พูน เขาไปเอาอยู่เกาะ
เว้ย ปลาดุกกันเอาความนั่นน่ะ
พอบ่แม่นหกก็ได้หว่าน 2 บาทหนึ่งบ่ แอเวอรี่
ถืกคัก
อันเพิ่นจ้างมาหว่านแหเด้
ปลาถืกคักเนาะ หมดแล้ว
ได้หุ้นกันบ่ในห้องน่ะ
ซอยจุบ่เจ๊
ได้ซอยจุมื้อแลงว่านั่นน่ะ
เออ บ่คือบักกะฮู้ดอก
จะได้ซอยจุว่ามื้อแลงน่ะ
หมู่บ่ได้เนาะ ก็สิจุแล้วจั่งค่อยเมียตัว อันนี้ใหม่อีสม
แหเจ้าบ่
ก็สิบอก มันเป็นเสาบ่
เป็นแหเลย
นั่นล่ะกุ้งอยู่นำเสานั่นล่ะ มึงงุ้มลงไป มุดงุ้มลงไป
มุดอยู่ มันเย็น
มุดลงไปตามเสาน่ะ มึงลูบลงไปเลย
มุดแหเลย งาไม้ป๊าด เป็นกองเลย โอ้ย ทางจนลืมข้าวหมดเลย
มันมีทำเรียวัน
ไม่ยังมาหลายอยู่
ยาโลดนะ
เพิ่นปล่อยกุ้งหลายได้ เพิ่นก็ต้องลงไม้ไว้จ้ะ
เฮ็ดปลา
ตายแล้ว ดึงอีกแล้ว โตโต้สั่ง
ปาด ก็ได้ตัวใหญ่กว่าหมู่เด้
ยังล่ะ
ผู้น้อยๆนึงน่ะ
โอ้ย
ดีดดีไหม
มันๆ ครับเซียนนนท์
ดีดไหม ดีดดีไหม
เอากับเพิ่นบอกว่าบ่มีปลา
เอาว่ามันอยู่ในถุงมันดิ้นบ่แม่นบ่ เอา แม่นตัวใหญ่นั่นแล้ว ข้อยว่ามันปลาอยู่ในถุง
ปลาอยู่นอกแห
นั่นล่ะมันเร็ว มึงลูบไปนำเสานั่นน่ะ มีเสาจักต้น มึงมุดลงไปเลย
ย่อมงามอ่ะ ไอ้แมงมาหลายครับ ทั้งหินทั้งไม้
พญาอ้วนเราอยู่ เอาอยู่โขดหินแล้วมัน
ได้หากุ้งแล้วบาดนี้เป็นนั่น
เห็นเครื่องนะ
สัตว์ใหญ่ไปทางไหนหมดอะ สัตว์ใหญ่
ยังบ่ได้เอาถุงไม้มาสแปร์ได้อยู่เฮียน
ออกยังเพิ่นไปกินเบ็ดมื้อนั้นเด้อ
ว่าแต่เจ้าของได้หลายกว่าหมู่
ไปเบิ่งที่เนี่ย ขาดสิ
สั่งจนลืมข้าว ไม่เลย
อันทางนี้ไม้บ่มี มีแต่หิน ถ้าพวกเขาฟังก็ไว้หิน โอ้ย บ่ไหวแล้ว มันหยังเนาะบาดนี้คือขวางลำ
หนาวแล้วคน
โอ้โห
ลมพัด
อย่า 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 เออ เออ หนาม โอ้ย พกหนามมานำ เอาทดสอบ ทดสอบ นี่ว่านแห คนนี้คนนั้นเลย
แหนี่นะ
โอ้ย ตายแล้วกูว่า
โอ้ย จริงเลย เออ ว่าขี้หิน ผู้ใดคือบ่ฮื้อไม้ออกฟัง ฮะ ไม้ผู้ใดฮื้อฟัง
บ่รู้ บ่รู้
เพื่อขี้หินหาย
เอาไว้ปลดแน่ เดี๋ยวบ่ได้ลงน้ำ
โอ้ คักโพด
โอ้ย สายอะไรสุดคือ
บ่เอาแนวไปเสีย
โอ้ ได้เลือดแล้ว โอ้ย อันนี้เชือกที่ตัดหั่นละ ตัดเครื่องน่ะ เอาซอเอาให้ละ
เชือกข่อยว่างอยู่ละ มัดได้ไหม
กุ้งลอกคราบบนปลา
ส่งได้อีกนิด กุ้งลอกคราบ
ว่าสิมัดล้อรถนั่นน่ะ
เอาเบิดหม่องเอาแล้วบ่
ไปเป๊กลมยางรถเก๋งหน่อยเนาะ
โอ้ย ไหล
พี่อี
บ่ปลา นี่ก็ไม่แท้ ไม่อางักอยู่ เต็มแหเลย ป๊าดโธ่ ไม่อะ ไม่ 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 โอ้ ไม่ ผู้โดยสารเอาไม่
โอ้ย โอ้ย ต้องบึกตัวนี้
เฮ้ย ยังอ่ะ ลูกบึก ลูกบึก
เอาใส่น้ำ น้ำมันคู่กุ้งอะนะ ไว้ถ้าไปปล่อยสาน่ะ
มาอยู่ร้านนี้ป่ะ สอง
อันนี้
เส้นเด้อ
ได้อยู่บ่
เออ เย้
เออ ห่างสังเวียนโดดเอาขึ้นเอาขึ้นเนาะ เออ ห่างสังเวียนโดดเอาขึ้นเอาขึ้นอย่างเดียวนะ
ไปล่ะ นี่ก็ไม่
แล้วได้ปลาบึก แล้วได้กุ้งเด้ อย่าไปใกล้หม้อเด้
สองเส้นนี่แหละมาเนี่ย
มาอยู่ไส
มา มาสิกินลูกชิ้น แม่
เอามือกล้องบ่มี
แม่ ลาอยากนอน
เด้ คุณยายอยู่หั่นเด้
แม่ หนูอยากนอน แม่ ลาอยากนอน
นอนก็ไปนอนอยู่สาดตัว
กุ้งเขาอยู่ไสล่ะ เล่นกุ้ง เอาแค่ที่หลังเขาดิ โอ้ โอ้ เราขาย เราขาย ทางนั้นเราขายเว้นบ่
หว่านเลย หว่านแล้วนี่ เออ เออ โอ้ย เจอรักยาง โอ้ ตายฮะ โอ้ ขึ้นบ่ได้เลย โอ้ย จับสลากอะ มาจับ
สวัสดีครับผม
เจ้าวันหาแนวไปผูกลมอีกแล้ว ลมพัดมันสิตีอันลูกชิ้นเจ้า ขาดอันลูกชิ้นกระเบื้องวาบวาบวาบอยู่ ขอยานมันขวม